หม้อทอดไร้น้ำมันใบไหนจะทำหมูกรอบได้ดีที่สุด และนี่คือศึกแห่งหม้อทอดไร้น้ำมัน และแต่ละใบเนี่ยจะมีตั้งแต่ ห้าร้อย บาทไปจนถึง หกพัน บาทครับผม โดยมีทั้งหมด เจ็ด เมนู เริ่มตั้งแต่ไก่ทอดแช่แข็งสเต็กไก่แดงย่าง และไปจนถึงเมนูที่ทุกคนคาดหวังนั่นก็คือหมูกรอบครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าหม้อทอดแต่ละใบเนี่ยจะทำอาหารออกมาเป็นยังไงในแต่ละเมนูไปดูกันครับ หม้อทอดใบนี้ไม่ถึง ห้าร้อย นะครับ สี่ร้อยแปดสิบห้า บาท เบากระทัดรัดจิ๋วแต่แจ๋วนะครับผม ความจุ ห้า ลิตร ตะกร้าทอดปกติไม่มีตะแกรงรองนะครับทำอุณหภูมิได้สูงสุด สองร้อย องศาเซลเซียส มีเมนูให้เนื้อไก่หมูที่อุณหภูมิเท่าไหร่ อ่ะเราก็หมุนไปตามเขา ตั้งเวลาสูงสุดได้ สามสิบ นาทีนะถ้าเสร็จแล้วก็ดังติ้งแน่นอน อ่าไม่ดังด้วย ตัวเครื่องเป็นพลาสติกหมดเลย แต่ว่ามีมอกนะครับ ไว้ใจได้เฮ้ย ตัวนี้ไม่บอกไม่รู้นะว่าราคา หกร้อยสี่สิบ มันดูดีมาก ฮานริเวอร์นะครับผม ตัวเครื่องทำจากอลูมิเนียมผสมพลาสติก แต่มีขนาดถึง แปด ลิตร แต่ข้างในไม่มีตะแกรงให้นะครับ เป็นพื้นให้เปล่าๆแบบนี้เลย ด้านหน้าเป็นหน้าต่างกระจกใสด้วย ตัวนี้มีหน้าจอสัมผัสด้วย ตั้งเวลาได้สูงสุด หกสิบ นาที เมนูอัตโนมัติ สิบ เมนู ทำอุณหภูมิได้สูงสุด สองร้อย องศาเซลเซียสนะ กำลังไฟ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ เขาบอกว่าเล็กแต่ทรงพลังนะตัวนี้ มาถึงตัวนี้ครับ ดูดีขึ้นมาหน่อยครับ ด้วยวัสดุก็เป็นพลาสติกยี่ห้ออะไรเนี่ย ดี แอล ที a f e l นะเรียกถูกหรือเปล่าตัวนี้ถือว่าราคาดีเลยนะ ผมได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ด้วยความจุขนาด แปด ลิตร ถือว่าใหญ่นะสำหรับราคานี้ ตัวนี้เป็นหน้าจอสัมผัสสี แอล อี ดี นะครับทำอุณหภูมิได้ แปดสิบถึงสองร้อย องศาเซลเซียสเหมือนกันนะตัวนี้ มาตัวนี้ครับซิมพัทตัวนี้ผมได้มา หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีโปรแกรมอัตโนมัติ สิบ เมนูนะครับนี่ทำอุณหภูมิได้สูงสุด สองร้อย องศาเซลเซียสเหมือนกัน ตั้งเวลาได้ หนึ่ง นาทีถึง หกสิบ นาทีเลยครับ ความจุ หกจุดห้า ลิตร แต่ว่าถือว่ากระทัดรัดนะ มีหน้าต่างใสให้ดูอาหารด้วย มาถึงตัวนี้ครับ น่ารักตะมุตะมีมากของ Lock and Lock ตัวนี้ผมได้มาราคา สองพัน บาท ตัวเครื่องวัสดุดีดูพรีเมียมมากนะอันนี้ ระบบทัชสกรีนด้านบนเป็นแบบโฮโลแกรมนะครับ สีเมนูสวยเลยแต่ว่ามันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะฮะ มีทั้งหมด สี่ เมนูอัตโนมัติ ตั้งเวลาได้ทำอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สี่สิบ ไปจนถึง สองร้อย องศาเซลเซียสนะครับตัวนี้นะเฮ้ยผมชอบอันนี้มากยี่ห้อนี้ครับตะกร้าทอดเป็นแบบใสทรงกลมแบบนี้สวยงาม แต่ว่าปลอดภัยกันความร้อนนะครับตัวนี้ไม่หนักนะ เบากำลังดีขนาดความจุอยู่ที่ สามจุดห้า ลิตร ใส่น้ำได้ด้วย มีระบบหัวฉีดสเปรย์เขาบอกว่าเก็บความฉ่ำของอาหารได้ถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูครับผมจิ๋วแต่แจ๋วบอกเลยตัวนี้น่ารักมาก ตัวนี้มาจากเมืองจริงเลยครับผมเสี่ยวมี่ ตัวนี้ผมได้มา สามพันห้าร้อย บาททำอาหารได้หลากหลายด้วยแปดโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ มีทั้งเฟรนช์ฟรายไก่ผักปลา แล้วก็มีแบบ manual แล้วก็แบบย่างนะ ตรงตะกร้านะครับข้างในเป็นกระจกส่วนข้างนอกนี่เป็นพลาสติก ด้านในมีตะแกรงรองครับ ความจุตัวนี้เนี่ย หกจุดห้า ลิตร ถือว่าใหญ่เลยนะ ข้อเสียตัวนี้นะครับ อย่างเดียวเลยคือเป็นภาษาจีนอยู่นะครับตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าปรับตรงไหนนะ แต่ว่ามันน่าจะเปลี่ยนภาษาได้ ตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อมือถือได้ด้วยผ่านแอปพลิเคชันของ Xiaomi นะครับ และด้านหลังนี้เราสามารถเติมน้ำได้ด้วย มีระบบอบไอน้ำครับทำให้อาหารเนี่ยชุ่มฉ่ำอยู่นะ เดี๋ยวมาดูใช้งานจริงงานเป็นยังไง มาถึงรุ่นพี่ใหญ่ครับตัวนี้เป็นทีฟาวนะครับสองตะกร้าในตัวเดียวตัวนี้ราคาเต็มอยู่ประมาณ แปดพัน นะแต่ผมกดมาได้ หกพัน กว่าๆตัวนี้เนี่ยเป็นหม้อทอดปิ้งย่างได้สองตะกร้าพร้อมกันนะครับขนาด แปดจุดสาม ลิตรโดยอันเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ลิตรแล้วก็ตัวหลักของเรา ห้าจุดสอง ลิตรครับผมนี่ข้างในเนี่ยเป็นตะแกรงหล่ออย่างดีของทีฟาวนะครับทำให้เวลาย่างสเต็กเนี่ยจะมีรอย grill ที่สวยเหมือนเราย่างเตาถ่านเลยตั้งเวลาได้สูงสุดถึง หกสิบ นาทีในโปรแกรมปกตินะและ สิบ ชั่วโมงในโปรแกรมอบแห้งครับผมเฮ้ยตัวนี้มีอบแห้งด้วยทำอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สี่สิบ องศาไปจนถึง สองร้อย องศาเซลเซียสเลยครับตั้งเวลาและอุณหภูมิต่างกันได้อันนี้ผมถือว่าดีนะเวลาผมอยากกินอะไรพร้อมกับน้องยอดเราชอบมาแย่งเตากันแล้วมันต้องรอไงเดี๋ยวเราเริ่มที่เมนูแรกกันเลยครับกับการอุ่นไก่ทอดแช่แข็งครับ แต่คนน่าจะเป็นนะชอบเปิดออกมาเช็คว่าเป็นยังไงบ้างนะอาหาร นี่อุ้ยเดือดเดือดเลยตัวนี้เพิ่งสังเกตเวลาเราเปิดออกมามันยังทำงานอยู่นะมันไม่ตัดไฟอัตโนมัติเหมือนที่ผมเคยใช้มา มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ใบแรกกันก่อนเลย รอบนี้จากที่ผมชิมชิมมานะครับกับการอุ่นไก่แช่แข็งด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยถือว่าทำได้ดีทุกเครื่องนะครับ เหมือนกันเลยต่างกันแค่สีเท่านั้นไปเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นเมนูไก่ย่างแดงนะครับโดยผมจะใช้เป็นน่องติดสะโพกชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับเอามาหมักกับซอสที่ผมปรุงรสไว้ก็จะมีหอยนางรมซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายน้ำตาลมะพร้าวนะครับเทลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยสามเกลอครับก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะฮะเพิ่มสีสันด้วยการผสมสีแดงลงไปครับผมนี่แล้วก็หมักคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ครับแล้วต่อด้วยกะทินิดนึงครับผมเพิ่มความมันนัวหมักคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมงโอ้โหดูครับสีสันน่ากินมากเราจะตั้งอุณหภูมิไว้หนึ่งร้อยห้าสิบองศากับอีกสี่สิบห้านาทีครับใส่ชิ้นหนึ่งเต็มนะ ผมจะตั้งสี่สิบห้านาทีแต่ตัวนี้มันได้แค่สามสิบนะตัวนี้ต้องอบถึงสองรอบ ตัวแรกครบสามสิบนาทีเลยครับก่อนต่อเวลาเดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยโอ้เฮ้ยดำแล้วอะขนาดยังไม่ถึงเวลาเนี่ยเหลือสิบห้านาทีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะกลับด้าน เริ่มที่สามหม้อนี้ก่อนเลยหม้อที่ดูดีสุดรู้ไหมคืออะไรอันนี้ผมชอบหม้อนี้มากที่สุดเลยสี่ร้อยกว่าบาทห้าร้อยตัวนี้มัน texture มันคล้ายๆแบบร้านไก่ย่างข้างทางอะ feel street food เลยนะอุณหภูมิและเวลาเท่ากันนะครับสี่สิบห้านาทีไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสนะเฮ้ยดูดีสุกนะสุกถึงข้างในเลยตัวนี้สะโพกชิ้นใหญ่ๆอันนี้คือทีเด็ดนะบอกเลย โอ้โห อืมหัวสุกสุกทั่วชิ้นเนื้อผ่านใช้ได้เลยต่อไปอันนี้ครับผม ดูเนื้อข้างในนี้จะว่าไปข้างในสุกนะครับถือว่าสุกเลยแต่ว่าผิวมันไม่ค่อยเกรียมอ่ะหวัดไม่พอเหรอแต่ว่าเขาบอกว่าหวัดเยอะนะเนี่ยดูดิ อืม มันทำให้หนังเหนียวข้างในอ่ะเนื้อมันจะชุ่มมากอารมณ์แบบ feel slow cook อืมตามตัวนี้เหมือนตัวเนี้ยจะ perfect สุดแล้วเดี๋ยวขอกัดกินเลยแล้วกันนะ อืมโอ้โหหนังกรอบอุ้ยโอ้โหดูตัวนี้คือย่างมาได้น้ำชุบเนื้อมานะทุกคนดูดิ ของโปรด ม texture หนังอันนี้คือโคตรอร่อยให้สามผ่านเลย เฮ้ยสามหม้อนี้ดูดีทุกเตาเลยนะสวยหมดเลยเดี๋ยวดูจากอันนี้ก่อนอันนี้จะออกเกรียมๆหน่อยเดี๋ยวฉีกหนังก่อนนะอุ้ยน้ำฉ่ำเนื้อมากมาดูความสุกข้างในกันโหนี่ครับสุกนะน้ำชุ่มเนื้อ อืม อืมต่อไปตัวนี้มั่งไก่ย่างด้วยเครื่องทำกาแฟโอ้โหเฮ้ยแต่ดูดีนะเป็นไก่ที่แบบผิวเผลอคือติดแกรมมาก โอ้ อืมนุ่มเหมือนมันจะกักเก็บน้ำไว้ได้ดีกว่าเขามีระบบนี่นะโหมด Tender Roaster เขาจะฉีดสเปรย์น้ำออกมานะทำให้ไก่นุ่มชุ่มฉ่ำเฮ้ยอันนี้ดี อืมต่อไปครับเสี่ยวมี่บ้างสีก็ดูดีนะผิวเผลทั้งด้านเนื้อแล้วก็ด้านหนังนะครับผิวมีความกรอบอยู่นะไม่รู้กรอบกระเทียมกรอบหนังนิดนึงแต่หนังสู้สู้ความกรอบของซิมพัทไม่ได้เลยหนังอะแต่ดูความชุ่มฉ่ำของเนื้อดิฉ่ำมาก มีความกรอบนิดเดียวบางๆมาครับหั่นให้ดูหน่อยสุกไหมอ่าสุกทั่วชิ้นเนื้อนะ อืมไอ้นุ่มหนึบ มาถึงหม้อทอดทีฟาวครับผม หกพันหกร้อย เฮ้ยแต่ทำออกมาได้ถือว่าดูดีเลยจริงๆมันแพงตรงฟังก์ชันแหละหนังถือว่ากรอบคลัชนะ สีเหมือนจะสม่ำเสมอกว่าตัวอื่นนะโอ้ โหไก่ย่างต้องลอกหนังได้แบบนี้นะถึงจะ perfect อืมเนื้อกรอบเป็นกระจกเลยอ่ะโอ้นี่ เนื้อมีน้ำชุ่มเนื้ออันนี้คือ perfect อืมไปครับเมนูต่อไปเลยมาครับรอบนี้ผมจะทำสเต็กนะครับโดยจะใช้เนื้อ striploin หรือสันนอกออสเตรเลียโดยแต่ละเครื่องเนี่ยผมจะใช้ส่วนสเต็กที่มีน้ำหนักสามร้อยกรัมเท่าๆกันนะครับมาครับไปหมักกับเกลือหิมาลายันก่อนเลยครับผมและตามด้วยพริกไทยดำป่นครับโดยแต่ละเครื่องเนี่ยผมจะเซตไว้อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศากับอีกยี่สิบนาทีครับโอ้สามใบแรกถือว่าทำออกมาได้ดูดีเลยนะครับดูใบนี้ก่อนราคาถูกสุดนะครับแต่ว่าตัวผิวเนี่ยเหมือนจะมีความคลัชกว่าตัวอื่นๆนะอันนี้เหมือนจะหดลงมาหน่อยเราลองหั่นดูเลยดีกว่าครับข้างในจะเป็นยังไงฮะ โอ้ชิ้นนี้ทำออกมาได้ดีนะเนี่ยเฮ้ยดีเลยอารมณ์แบบ medium well นะครับอันนี้มาครับชิมนะฮะผิวข้างบนจะกรอบๆนะข้างล่างเนี่ยไม่ได้กลับมันก็จะเป็นประมาณนี้ เฮ้ยผิวข้างบนคัดนิดนึงกรอบๆนี่ขนาดไม่กลับด้านนะเนี่ยตัวนี้มั่งโอ้ชิ้นนี้สวยมากครับนี่ฮะ อืม texture เหมือนกันเลยไม่ต่างกันแพงขึ้นมาหน่อยครับผมความสุกคือระดับเท่าๆกันเลยนะถือว่าทำออกมาได้ดี อืม เหมือนกันเนี่ยอร่อย เฮ้ยแต่กินไปกินมาผมรู้สึกว่าชอบตัวนี้สุดแล้วนะตัวถูกสุดครับผมดูสีดิตอนนี้สีดูดีกว่าทุกตัวเลยตอนนี้ ต่อมาครับสามตัวนี้ถือว่าดูดีนะสีผิวความคลัสเนี่ยคือใกล้เคียงกันเลยแต่ต่างกันก็คืออะไรรู้ไหมฮะนี่เหมือนสองตัวเนี้ยระบบลมข้างล่างน่าจะดีกว่าไหมมันมีการขดงอขึ้นพอมาถึงตัวนี้นะตั้งแต่ตัวแรกเลยจนถึงตัวที่สี่เนี่ยเนื้อยังทรงเดิมอยู่มีแค่หดนิดหน่อยผมว่าอัตราลมหมุนเวียนข้างในน่าจะดีกว่านะความร้อนมาถึงข้างล่างไงมันดันขึ้นมาปะใช่ไหมอันนี้ไม่รู้นะมาแล้วมาหันดูกันเลยดีกว่า ว่าผมว่าทำออกมาได้ดีทุกเครื่องนะ อืมอืมนุ่มนะเครื่องทำกาแฟของเราครับ ตัวนี้ อืมเหมือนเนื้อมันนุ่มขึ้นนะ อืมเสี่ยวมี่ครับผมนี่เนื้อชิ้นหนามากนะเนี่ยดูดิเดี๋ยวสุกทั่วถึงนะ เฮ้ยมันมีระดับราคาที่แพงขึ้นอ่ะเหมือนเนื้อข้างในอ่ะจะชุ่มฉ่ำกว่ามากขึ้นนะหรือว่ามันมีโหมดไอ้น้ำเนี่ยเพราะว่าสองเครื่องเนี้ยมันสามารถใส่น้ำลงไปที่แท้งได้ถ้ามีแท้งให้ข้างหลังจะมีโหมดสเปรย์ฉีดน้ำออกมาหรือว่าอันนี้มันจะมีส่วนแต่ไอ้หม้อเนี้ยผมไม่ได้กดใช้เพราะว่ามันต้องกดเลือกเป็น tender roast นะครับมันจะเปิดโหมดสเปรย์ให้เราผมว่าสเต็กเนี่ยข้อสรุปเลยคือทุกเครื่องนะครับทำออกมาได้ดีหมดไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับต่อไปเครื่องละหกพันผมจะลองลดเวลาลงนะครับเหลือแค่สิบห้านาทีเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหตัวนี้ทำออกมาได้ดีนะมีเดียมมากินเลยดีกว่าครับโอ้โหดูดิฉ่ำมาก โอ้โห อืมฉ่ำขึ้นเนื้อนุ่มขึ้นอุณหภูมินี้ เฮ้ยดีถ้าเกิดเราเปิดระบบย่างนะเครื่องนี้เขาจะ preheat ก่อนเวลาเอาเนื้อลงไปอ่ะมันดังชา และผิวอ่ะข้างล่างมันจะเกรียมสวยนะฮะ ไปเมนูต่อไปเลยครับก่อนที่เราจะไปหมูกรอบนะครับเรามาลองขาหมูเยอรมันก่อนครับนี่รอบนี้ผมใช้เป็นขาหมูเยอรมันเบทาโกนะครับด้านหลังซองเขาบอกว่าให้ละลายก่อนนะ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงให้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศากับอีก ยี่สิบ นาทีในแต่ละด้านนะครับส่วนรอบสุดท้ายนะครับเราจะใช้อุณหภูมิ สองร้อย องศากับอีก สิบถึงสิบสอง นาทีนะครับในการทำให้หนังกรอบรอบสุดท้ายครับหนังใบไหนจะกรอบที่สุดนะครับกับขาหมูเยอรมัน เรามาดูที่สามใบแรกกันเลยครับเฮ้ยหม้อแรกถือว่าสวยนะเดี๋ยวขอดูเลยครับผม เฮ้ยกรอบ เฮ้ยหม้อนี้ทำออกมาได้ดีเลยตรงนี้จะนิ่มๆนะครับส่วนที่เร่งไฟจะกรอบก็คือด้านหน้าเลยเพราะเราเร่งไฟสองร้อยองศาจังหวะสุดท้าย อืมเฮ้ยเหมือนจะไม่กรอบจะกรอบนะตรงเนี้ยข้างในคือเนื้อฉ่ำอยู่นะเนื้อฉ่ำเลยครับผมแต่ตรงเนี้ยไม่กรอบนะกัดให้ดู อืมไม่กรอบแต่เนื้อนุ่ม อืมมาดูใบที่สองของเราครับอันนี้มันเหมือนจะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะจริงด้วยอันนี้จะออกนุ่มๆนะครับผมนะ อืมอันนี้ไม่ค่อยกรอบดูใบที่สามเฮ้ยหม้อใบที่สามนี่คือสีสวยเลยนะเฮ้ยกรอบนะเนี่ย อืมกรอบทั้งเนื้อทั้งหนังเลย โอ้อันนี้หม้อใบที่สองนะด้านหลังจะไม่เกรียมนะครับผมนะส่วนใบนี้ที่มีตะแกรงเข้ามาเพราะมันดีตรงที่แบบความร้อนมันสามารถหมุนเวียนได้นะครับจากการข้างหลังเขาดู โอ้ สามอันต่อมาครับซิมพัทล็อกแอนล็อกแล้วก็ตัวเสี่ยวมี่นะครับเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยครับผมตัวซิมพัทนะครับนี่โอ้โห กรอบทั่วถึงนะครับผมแต่จะมีจุดที่นิ่มๆอยู่บ้างนิดหน่อย ว้าวสุกทั่วถึงนะข้างในยังฉ่ำอยู่นะครับทุกคนดูดิโอ้ผมต้องชิมหนังครับรู้สึกว่าหม้อใบที่สองเหมือนจะมีปัญหานะตั้งแต่ย่างไก่แล้วไก่หนังก็ไม่กรอบนะจริงๆแล้วว่ามันคนกรอบทั้งๆที่แบบว่าเบทาโกเขาทำมาให้ส่วนหนึ่งแล้วนะอันนี้ก็คือมาอบเพิ่ม อืมตัวซิมพัทเนี่ยหนังจะกรอบแบบบางๆไม่ได้กรอบกรอบ อืมถือว่าทำได้ดีชิมเนื้อบ้าง อืมต่อไปล็อกแอนล็อกครับสีอาหารสวยนะเท่ากันมากยังมีบางส่วนที่จะนิ่มๆลองขูดดู โอ้ยข้างในฉ่ำมากอืมเดี๋ยวเรามาวัดกันที่หนังครับผมจะกรอบขนาดไหนฮะอืม ว้าว ใกล้เคียงกันแต่ล็อกแอนล็อกกรอบดีกว่าเสี่ยวมี่ถือว่าผิวสวยเลยนะครับผมสุกทั่วถึงทุกด้าน ข้างๆก็ยังมีความกรอบ อืมหนังแผ่นใหญ่มาก โอ้ความกรอบต่างกันเลย โอ้เฮ้ยความกรอบของเสี่ยวมี่ถือว่าทำได้ดีนะ ว้าวจริงๆเนื้อไม่น่าลุ้นหรอกเพราะว่าเบทาโกอ่ะเขาต้มเขาแล้วเขาตุ๋นมาเรียบร้อยแล้วอ่ะ อืม ทีฟาวก็ถือว่าผิวคือแบบกรอบมากแล้วดูมีโป่งพองด้วยแสดงว่าร้อนดี ผิวกรอบทั่ว ข้างหลังก็ยังกรอบพี่ดูดิ โอ้ โอ้ยข้างในแบบฉ่ำเนื้อมาก โอ้ อืมโอ้ทีฟาวทำหนังมาได้ดีมากสมราคาหกพัน โอ้โห feel เหมือนแบบว่าหนังหมูคัดกระจกอ่ะเฮ้ยดีแล้วก็มาถึงเมนูตัดสินนะครับกับหมูกรอบเดี๋ยวมาดูกันว่าหม้อทอดไร้น้ำมันใบไหนจะทำหมูกรอบได้ดีที่สุดนะครับหมูกรอบที่เราจะทำในรอบนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นหมูสามชั้นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะครับตัดแต่งให้สวยงามก่อนแล้วเอามาบ้างเป็นแนวยาวแบบนี้ครับผมนี่หลังจากนั้นผมจะตัดแต่งให้เป็นชิ้นเท่าๆกันแล้วไปแช่ไว้ในน้ำส้มสายชูอีกยี่สิบนาทีก่อนครับโรยเกลือให้ทั่วครับนี่หลังจากนั้นผมเอาไปลงในหม้อทอดไร้น้ำมันเลยครับจะใช้อุณหภูมิและเวลาเท่าๆกันนะครับโดยจะมีสามขั้นตอนครั้งแรกนะครับผมจะเอาส่วนหนังขึ้นมาก่อนเราจะอบให้หนังแห้งก่อนนะโดยอุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาสามสิบนาทีจากนั้นพลิกด้านครับเอาด้านเนื้อขึ้นมาอบต่ออีกหนึ่งร้อยห้าสิบองศาจากนั้นรอบสุดท้ายครับพลิกส่วนหนังขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับปรับไปที่อุณหภูมิสองร้อยองศาอีกยี่สิบนาทีครับแล้วมาดูกันครับว่าหมูกรอบจากหม้อทอดไร้น้ำมันตัวไหนดีที่สุดเรียบร้อยครับเรามาดูสี่ใบแรกกันก่อนเลยฮะนี่เริ่มที่ตัวนี้ครับถูกสุดนะสี่ร้อยเหมือนจะคุมไฟได้ไม่ค่อยดีเหมือนจะร้อนแรงเกินไปนะครับผมในรอบแรกที่ผมตั้งอุณหภูมิหนึ่งร้อยไปก็ถือว่าเป็นหมูกรอบอยู่แต่มาชิมกันว่าเป็นหมูกรอบแบบไหนนะฮะข้างในถือว่าสุกกำลังดีนะชุ่มฉ่ำนะครับเนื้อฉ่ำนะเนื้อไม่แห้งครับผมถือว่าทำได้ดีแต่ตัวหนังอาจจะขี้เหร่หน่อยโอ้ยเนื้อชุ่มน้ำมาก อืม อร่อยเลยขอชิมหนังอย่างเดียวเนื้อจะกรอบกระด้างหน่อย เฮ้ยถึงหน้าตาจะขี้เหร่แต่กรอบนะครับผมอร่อยอยู่นะทำได้นะหม้อทอดมาละสี่ร้อยไม่ธรรมดาต่อไปครับนี่เพลงขึ้นมาหน่อยครับตัวนี้เฮ้ยจะว่าไปนะครับตัวนี้คือทำหนังออกมาได้สวยเลยนะ ว้าวอุ้ยมีแตกด้วย อุ้ยข้างในดีมากเป็นเนื้อแบบอมชมพูอ่ะสวยเนี่ยจะว่าไป อืมไม่ต่างกับตัวนี้แต่ตัวนี้มีความฟูมีความพองหน่อย ใบที่สามเฮ้ยตัวนี้คือสวยเลยสีพงสีผิวตัวนี้จะว้าวทุกตัวทำออกมาได้สุกทั่วถึงหมดแล้วก็น้ำชุ่มเนื้อ อืมวันนี้กรอบเบาไม่แข็ง อืม อืมของตัวแรกจะมีความแข็งๆหน่อยกระด้างหน่อยวันนี้ดีขึ้นมานิดนึงต่อไปครับซิมพัทนี่มาแรงนะราคาดีด้วยตัวนี้พันกว่าบาทถือว่าทำหมูกรอบออกมาได้สวยเลยนะตัวนี้กรอบฟูกำลังดีและผิวเกรียม เฮ้ยมันน่าจะนุ่มนะเนี้ย ว้าว อืมหนังดีขึ้นเยอะ กรอบเบาฟูไม่กระด้างเลยตัวนี้ดีนะ ว้าว มาสามใบสุดท้ายครับมาดูล็อกอันล็อกครับเครื่องทำกาแฟของเราเฮ้ยทำออกมาได้ดูดีนะดูส่วนหนังก่อนหนังเนี่ยมีความกรอบฟูสีเหลืองทองอย่างดีนะของล็อกแอนล็อกว้าว ข้างในสุกไหม โอ้ยข้างในสุกกำลังดีนะครับชุ่มฉ่ำเหมือนกัน ว้าวหนังดีหุ้ยหนังฟูเบามากนะตัวล็อกแอนล็อก มาดูตัวนี้ครับเสี่ยวมี่สีค่อนข้างเกรียมอารมณ์แบบหมูย่างเมืองตรังดูรู้เลยว่ามีความกรอบแต่ว่าฟองอากาศค่อนข้างใหญ่นะฮะไม่ค่อยละเอียดเท่าล็อกแอนล็อกเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาชิมกัน โอ้โห นี่เสียงหนังแตกไหมตัวนี้กรอบมากอ่ะ ว้าวสวยงามเสี่ยวมี่ครับผม ว้าวเห็นอย่างนี้คือกรอบเบานะไม่กระด้างไม่แข็งเลยอะมาครับหนังว่าเปล่า โอ้โหอันนี้ให้เรากรอบฟันแตกสะใจมากมาดูทีฟาวครับทีฟาวสีค่อนข้างเกรียมนะแต่ว่าฟองอากาศขึ้นได้ไม่ทั่วถึงเท่ากับตัวที่ผ่านมาแล้วกันฟองอากาศจะมีความแบบขึ้นมาเป็นบางจุดบางจุดแล้วก็บางส่วนจะมีผิวเรียบอยู่นะจะไม่ฟูทั่วทั้งแผ่นเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่สีสันถือว่าเกรียมกำลังดีครับผมมาเดี๋ยวเรามาผ่าดูเลยดีกว่า จริงๆทุกหม้อทุกใบเนี่ยทำออกมาสุกได้กำลังดีนะอุณหภูมิแบบนี้นี่ดูนะดูหนังของตัวทีฟาวส่วนหนังเนี่ยบางส่วนจะมีผิวที่เรียบเนียนอยู่นะขออนุญาตกินแต่หนังนะเลี่ยนมากเลยตอนนี้หมูกรอบวัดกันที่หนัง อืม อืมกรอบหนึบนิดนึงแต่ว่ากรอบเลยอืมเดี๋ยวขอสรุปเลยแล้วกันหม้อทอดไร้น้ำมันในแต่ละเครื่องเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันที่ฟังก์ชันนะครับผมของแพงเนี่ยก็มีฟังก์ชันเยอะหน่อยความจุเยอะหน่อยแล้วก็การกระจายความร้อนได้ดีกว่าส่วนของถูกเนี่ยอาจจะไม่มีระบบ safety เข้ามาเรื่องการตัดไฟหรือว่าการปรับอุณหภูมิที่ไม่ได้สูงเท่ารุ่นพี่แต่ทั้งหมดทั้งมวลทำอาหารได้ออกมาดีและใกล้เคียงกันหมดนะครับแล้วแต่จะเอาไปเลือกใช้งานเลยทีฟาวเนี่ยมันก็เหมือนเราได้หม้อทอดไร้น้ำมันสองตัวเลยนะก็แบ่งการใช้งานชัดเจนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีขนาดความจุที่ใหญ่ นะทำงานได้พร้อมกันได้ แล้วก็ตัว Tefal เนี่ยเราสามารถดูเวลาได้เป็นหน่วยวินาที ส่วนเสี่ยวมี่ถือว่าดี แต่ว่าเปลี่ยนภาษายังไง ต้องไปดูก่อนเสี่ยวมี่ถือว่าโอเคเลยนะ มีตะแกรงให้ สอง ชั้นด้วยนะ ส่วนตัวนี้ตัวหม้อทอดไร้น้ำมันที่เป็นแบบเครื่องทำกาแฟ ผมชอบตัวดีไซน์นะ และกระจกที่มองเห็นอาหารชัดเจน มีเมนูให้เลือกใช้ประมาณ สี่ห้า เมนูมั้ง แต่ว่าเอาโดยรวมคือว่าใช้งานง่าย เหมาะกับคนที่เอาไปแต่งบ้าน ส่วนนี้เลยทั้งคลิปผมให้ซิมพัทนะ ราคาดีนะพันกว่าบาท แต่ว่าทำอาหารได้ออกมาคือสวยเลยทำอาหารได้หลากหลายแล้วการกระจายความร้อนได้ดีด้วย ดีพอๆกับรุ่นพี่เลยที่มีราคาแพงแต่พันกว่าบาทรองลงมาตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ราคาดีไม่ถึงพันแต่ว่าทำอาหารได้ออกมา ถือว่าดีเลยครับผม ส่วนตัวนี้ผมให้ดีไซน์เนี่ยมันดูหรูหรานะ ในราคาไม่ถึงพันแต่ว่าบางเมนูอ่ะที่ผมต้องการหนังเกรียมหนังกรอบอ่ะมันไม่ได้ แต่ตัวหมูกรอบถือว่าทำออกมาได้ดีนะตัวนี้ ส่วนตัวนี้ครับผมถูกที่สุดคือ สี่ร้อย บาท อันดับแรกเลยคือไม่มีระบบตัดไฟเวลาเราดึงออกมาเช็คออกมาดูเนี่ยเครื่องยังทำงานอยู่ ปรับเวลาเป็นแบบ manual นะทุกอย่างเป็นหมุนหมดเลย อันนี้สำหรับเด็กหอเอาไปใช้ในหอเล็กๆง่ายๆ ตั้งเวลาได้แค่ สามสิบ นาที แต่ทำอาหารได้ออกมาโอเคเลย แต่ว่าเสียงเดียวคือการคุมไฟอาจจะไม่ดีเท่าของที่มีราคาขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ผมปรับไปร้อยเดียวทำหมูกรอบออกมาครั้งแรกหนังคือเกือบสุกแล้วอะสุดยอดใครสนใจเครื่องไหนก็จิ้มจิ้มตรงคอมมงคอมเมนต์หรือว่าจิ้มที่ตะกร้านี้ได้เลยนะ รอบหน้าอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนอีกนะครับหรือเอาอะไรมาใช้งานให้ดูเนี่ยคอมเมนต์มาครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะบอกว่าคลิปนี้ถ่ายกันประมาณสองอาทิตย์